อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นี่เรามาดู <coughs> เรามาอัปเดตดู ต้นข้าวโพด เนี่ยมันเริ่มโตแล้ว วันก่อนถ่ายไป2 วันแรกนี่วันที่4แล้ววันที่4มันโตเร็วโตเร็วมากๆข้าวโพด นี่วันที่4ส่วนไอ้เม็ดทุเรียนนี่ <coughs> 5 วันแล้ว5 วันมันจะขึ้นแค่นี้ เราจะมาอัปเดตทุกๆ2 วัน นี่ลำไยคิตตัน นี่ลำไยคิตตัน ลำไยคิตตันนะครับเนี่ยลำไย แล้วนี่ข้าวโพดไม่โตเร็วมากๆนี่4 วัน 4 วันขนาดนี้ วันก่อนที่ถ่ายไป เห็นยอดมันนิดเดียวเอง นี่เราจะมาอัปเดตใหม่อีก2 วัน นี่ต้นข้าวโพดนะ นี่เม็ดทุเรียน <coughs> เม็ดทุเรียน อ๋อนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีก2 วันเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่อีก โอเคนะแค่นี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์